สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pattaya Inline นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Wonder Space Pattaya นะครับ เป็นสนามสเก็ตแห่งใหม่ในเมืองพัทยานะครับ ซึ่งจะมี หลากหลายมากนะครับ ที่นี่จะมี pump track ที่เป็นของเด็กนะครับเนี่ยสีฟ้าจะเป็นของเด็กนะครับ แล้วก็จะมีสีดำเนี่ยจะเป็นของผู้ใหญ่ครับ pump track ของผู้ใหญ่นั้นขนาดเนินจะมีความสูงมากครับ จะเล่นแล้วจะเหนื่อยมากมันเหมาะกับจักรยานซะมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีนู่นอ่ะมันจะเป็น bowl ตัวใหญ่ bowl ตัวนี้มันอาจจะมีลักษณะเป็นรูปตัว L นะครับจะโค้งๆมนๆน่าเล่นทีเดียวครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูครับว่าเล่นยังไง ส่วน ตรงนั้นจะเป็น mini bowl ครับ สีฟ้าๆนนอยู่ไกลๆน่าเล่นมากครับอ๋อเหล็ก ขอบ coping เนี่ยยาวมากอยากจะสไลด์มากเลย ผมจะมาเล่นให้ดูทีละตัวเลยครับว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไง ไปใส่สเก็ตก่อนดีกว่า เรามาเริ่มจาก pump track ที่เป็นลายของเด็กดูนะครับ นี่จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ไป โอ้ย อ๋อมันต้องหักตรงนี้ ต้องหักตรงนี้อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาใหม่ ไปอีกรอบเมื่อกี้ไม่ได้ดูลายไว้ผิดลายเฉย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ เราไปดูลายใหญ่กัน วันนี้เรามาดูลายใหญ่นะครับดูเนินมันก็รู้แล้วมันใหญ่มาก อันนี้ก็เรียก pump track ไม่รู้ขาจะไหวครบรอบหรือเปล่านะพร้อมปะ ไปนะ ไปชิวๆ เย้ ไงเพื่อน เหนื่อยปะ
โอ้ยโอ้ยยอด
เอาได้อยู่ เพื่อนมาที่หลัง
เฮ้ยโก้ อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยได้อยู่
เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเล่นเป็น park สำหรับ สาย extreme นะครับแล้วก็จะไปจบที่ mini bowl ตรงนู้น ไป ครับตอนนี้ก็มาเล่น bowl ตัวใหญ่ตัวนี้ครับที่รูปตัว L ลักษณะมันก็จะเหมือนรูปหัวใจนั่นแหละครับ แต่มันมีความสูงแล้วก็ความต่ำไม่เท่ากันนะครับฝั่งนี้จะต่ำหน่อยแล้วก็ฝั่งนู้นจะสูงหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าเล่นแล้วจะเป็นไงมาดูครับ เหนื่อยดิ จริงๆอะไม่กล้าไปแรงเท่าไหร่มันกลัวหลุดโค้งตอนแรกที่มาวอร์มก็หลุดโค้งไปทีนึงก็เลยต้อง soft ลงหน่อยเพราะว่าล้อมันจะไม่ค่อยยึดเกาะกับ พื้นตรงนี้เท่าไหร่ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นี่ มันจะกระโดดจาก bowl ตัวเนี้ยไปลงตัวนู้น ซึ่งมันมีความกระห่างอยู่พอสมควรนะ จะต้องใช้ความเร็วแล้วก็กระโดดข้ามไป เดี๋ยวมาดูครับว่าได้ไม่ได้ มาช้าไปว่ะ เดี๋ยวมารออีกรอบ เมื่อกี้มันยังไม่ดีพอ เดี๋ยวมาเล่นโบว์ตรงนี้ให้เพื่อนผมเล่นให้ดูนะครับ
ครับเดี๋ยวเล่นให้ดูครับผม
ว่า มันจะเหนื่อยแค่ไหน ไหวปะ
ไหวไหว
ไหวก็ไหวไหวก็ไป ไหว รอวันนี้ โอ้โห
โอ้โห
ชิวชิวชิว
จิ๊บจิ๊บ
ครับตอนนี้เราจะมาเล่น mini bowl ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีความยาวเยอะอยู่ครับแล้วเราจะมาทำคอนเทนต์เล็กๆครับว่า bowl ตัวเนี้ย mini bowl ตัวเนี้ยเราสี่คนเนี่ยจะเล่นใครจะเล่นได้ไหลได้ไกลที่สุดนะครับ เริ่มจากพัดก่อนแล้วก็พีทแล้วก็ผม พัด พีทแล้วก็ผมแล้วก็บิ๊กปิดหลัง
โอเคครับ
กติกาก็คือมันต้องขึ้นที่เดียวกันนะครับจะเป็นท่าอะไรก็ได้แต่ก็ต้องขึ้นที่เดียวกันคือตรงนั้น
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ ห้ามโกง ถ้าโกงคือเล่นได้หลายไกลแค่ไหนเราก็จะไม่นับนะครับเรา
โอเคครับเป็นฟาวไปเนาะ
โอเค
โอเค
เริ่ม
ฟาว
ล้มทุกรอบ
เราได้ผู้ชนะนะฮะ
เดี๋ยวมารับแต่ตัวหน่อย สำหรับรีวิวสนามวันนี้ก็ จบแล้วนะครับแล้วก็คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆที่ทำกันสนุกๆนะครับ คนที่ไหลได้ไกลที่สุดก็คือ ผมเองซึ่งมันออกฟุกๆไงก็ไม่รู้งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับมีความสุขสนุกกับการเล่นอินไลน์สเก็ตอย่างมีสติและปลอดภัยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปิดจ็อบผมรอบปิดจ็อบ
เฮ้ยมึงดูดิพีท